ค่ะ สวัสดีนะคะตอนนี้ FC ของค่ายโตเกียวมิวสิคเนี่ยก็กำลังรอ งานวันเกิดของก้องวายุกับน้องซีแกรมนะที่จะจัดขึ้นในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้เนาะซึ่งอุ้ยอ้ายกับน้องน้ำตาลเนี่ยก็ไปดูสถานที่จัดงานแล้ว แล้วก็ confirm สถานที่แล้วที่ We World Garden ที่อุดรขอนแก่นนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะทุกคนนะ สถานที่คือสวยมากค่ะ มันจะเป็นเหมือนบ้านแล้วก็เป็นเหมือนแบบพระราชวัง แล้วก็จะมีสวนมี garden นะคะ สถานที่นี่คือกว้างขวางมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ต้องจัดฉากจัดอะไรเยอะ เพราะว่าสถานที่ของเขาจัดมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็ลูกชายทั้งสองคนของก้องวายุก็มาร่วมงานวันเกิดด้วยนะคะ น้องก้าวน้องคุณนะคะ ค่ะ ก็คือแม่แซมเนี่ยจะเน้น ในเรื่องของงานปาร์ตี้เนี่ยก็จะเป็น ปาร์ตี้แบบในสวนปาร์ตี้ใน garden อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่เน้น ตกแต่งอะไรเยอะแค่ตกแต่งไฟประดับประดาแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าสถานที่ในการจัดงานสวยงามมากๆทุกคน ค่ะคือสถานที่จัดงานก็คืออยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ สถานที่จัดงานมันก็เป็นที่เดียวกันกับที่จัดงานวันเกิดบอสบิ๊กแต่ว่ามันจะคนละโซนกันนะคะทุกคน ค่ะสำหรับในงานวันเกิด Happy Birthday ก้องวายุกับซีแกรมนี้นะคะ ก็นอกจากสถานที่จะสวยงามแล้ว อาหารอร่อยแล้วก็ยังจะมีการแสดงของน้องๆศิลปินของค่ายโตเกียวมิวสิกอีกด้วยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่อยากจะดู EP กลุ่มปิดนะคะ ของวันเกิดของก้องวายุแล้วก็ซีแกรมเนี่ยก็จะเป็น EP ที่ 34 นะทุกคน คือก้องวายุหลังจากเดินทางกลับมาจากไต้หวันก็ลุยงานซ้อมร้องเพลงต่อเลยนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับน้องเจนนี่ซีโฟนะ คือ ในอีกหนึ่งปีน้องเจนนี่เนี่ยมีเป้าหมาย เป้าหมายก็คือว่าอยากจะเก็บเงินให้ถึง 1 ล้านบาท เพื่อที่ว่าจะเปิดร้านขายของให้แม่นะคะ แล้วก็น้องเจนนี่ก็เหมือนจะทำแบบ ทำธุรกิจนะ เกี่ยวกับปูด้วยนะคะ แล้วก็ มันเป็นความฝันของน้อง ซึ่งคาดว่าน้องเจนนี่ก็จะทำได้อย่างแน่นอนเลย ก็จะเปิดใน ขอนแก่นนั่นแหละค่ะทุกคน เพราะว่าขอนแก่นมันเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองเศรษฐกิจนะคะ ก็เอาใจช่วยน้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอที่เพจ MADAM เจี๊ยบนะคะ มีอะไรให้ปรับปรุงแก้ไขก็บอกกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย